สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
สอทย้ำความสัมพันธ์ไทยซาอุ ส่งสัญญาณดีการค้าการลงทุนพุ่ง นายนาวาจันทนสุรคม กรรมการบริหารสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทและประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กชี้แจงความคืบหน้า การเจรจาด้านการค้าการลงทุนของไทยกับซาอุดีอาระเบีย ยันการค้าการลงทุนพุ่งพร้อมแนะธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมเตรียมความพร้อมเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขัน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอทดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศไทยและซาอุดีอาระเบียมาอย่างต่อเนื่อง โดยระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นายเกรียงไกร เธียรนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้เดินทางไปซาอุดีอาระเบียพร้อมภาคเอกชนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ราย เพื่อหารือกับผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประจำซาอุดีอาระเบีย ในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการค้าการลงทุน และเจรจาหาลู่ทางขยายการนำเข้าสินค้าไทยให้เพิ่มขึ้น การเดินทางในครั้งนั้น นายเกรียงไกรในฐานะผู้แทนคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน กกร ได้ร่วมลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การจัดตั้ง Joint Business Council หรือ เจ บี ซี กับ The Federation of Saudi of Saudi Chamber of Commerce หรือ เอฟ เอส ซี ซี เพื่อส่งเสริมการขยายตลาดส่งออกสินค้าเกษตรอาหารอุตสาหกรรม รวมถึงธุรกิจบริการต่างๆที่เกี่ยวเนื่องในตลาดซาอุดีอาระเบีย และสนับสนุนการจัดตั้งสภาธุรกิจไทยซาอุดีอาระเบีย เพื่อขับเคลื่อนการเจรจาทางการค้า ซึ่งคาดการณ์ว่าสามารถทำการค้าร่วมกันและซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่มีการลงนามจัดตั้งสภาธุรกิจไทยซาอุดีอาระเบีย นายนาวากล่าวในการแถลงข่าวดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมว่า ภายหลังจากที่ได้มีการลงนามความร่วมมือขณะนี้ซาอุดีอาระเบียต้องการดึงนักลงทุนจากทั่วโลกและนักลงทุนจากไทยไปร่วมโครงการ Saudi Vision สองพันสามสิบ ที่ตั้งเป้าหมายจะนำพาซาอุดีอาระเบียไปสู่อนาคตใหม่ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม กับนโยบายในการสร้างเมืองใหม่ที่ที่มีชื่อว่านิอุมซาอุดีอาระเบีย Smart City เมืองไฮเทคแห่งอนาคต เพื่อลดการพึ่งพาน้ำมันและเพิ่มความหลากหลายทางเศรษฐกิจ โดยประเทศซาอุดีอาระเบียพิจารณาว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถสูงในหลายอุตสาหกรรมได้แก่ อุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนยานยนต์ปิโตรเคมี วัสดุก่อสร้างอาหารและการเกษตร จึงได้ชักชวนอุตสาหกรรมเหล่านี้จากไทยให้ไปลงทุนในซาอุดีอาระเบีย นอกจากนี้สังคมซาอุดีอาระเบียกำลังเปลี่ยนไป คนรุ่นใหม่เริ่มหันมานิยมบริโภคอาหารปรุงสำเร็จและสนใจสินค้าแฟชั่น ซึ่งโอกาสของผู้ประกอบการไทยที่จะลงทุนในซาอุดีอาระเบีย คงหนีไม่พ้นสินค้าจำพวกอาหารปรุงสำเร็จเครื่องสำอาง อัญมณี และภาคการท่องเที่ยวและสุขภาพ ขณะเดียวกันซาอุดีอาระเบียก็กำลังเร่งลงทุนในไทยเป็นจำนวนเงินกว่า สามแสนล้านบาท โดยมุ่งเน้นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวการแพทย์ น้ำมันและปิโตรเคมี ในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี นับเป็นสัญญาณที่ดีที่สะท้อนเศรษฐกิจในซาอุดีอาระเบียและโอกาสการลงทุนของไทยในอนาคต
มูฮัมหมัดบินซัลมาน แล้วก็เป็นการเริ่มต้นรื้อฟื้นความสัมพันธ์เป็นทาง
ให้เป็น สถาบันที่อุตสาหกรรมที่ใช้นวัตกรรมนะครับมามาเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็เลยโครงการนี้ก็เป็นเป็นโครงการที่ จะยกระดับ ทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งอุตสาหกรรม
ในมุมนั้นจะเป็นการเชิญชวนซาอุดีซาอุดีอาระเบียมาลงทุนในไทย แล้วก็ไทยที่สนใจไปลงทุนที่ซาอุด้วย แล้วก็เมื่อเดือน
การนะครับร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ เดือนที่แล้วเราว่าเยอะแล้วนะครับตอนตอนท่านประธานเกรียงไกรมาเล่าให้ฟังว่าเยอะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน